สวัสดีวันนี้มาเล่าเรื่องตอนเดียวจบ คำเตือนเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นแนวทะลุมิติเข้าสู่โลกของนิยาย นายเอกชื่อเดย์เป็นนักศึกษาเพิ่งจบใหม่ พระเอกชื่อบอยเป็นพระเอกนิยายของเรื่องนี้ เปิดเรื่องมาณห้องนอนคอนโดของนายเอก นายเอกเพิ่งเรียนจบและกำลังสมัครงานบริษัทต่างๆ เมื่อนายเอกได้สัมภาษณ์งานเสร็จฝ่าย HR ได้กล่าวว่าเดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไป นายเอกบอกว่าได้ครับ นายเอกได้สมัครงานหลายที่ทุกที่ให้คำตอบเหมือนกัน ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ยังไม่มีบริษัทไหนที่ติดต่อมา นายเอกคิดว่าขอแค่เรียนจบแล้วจะได้งานดีๆทำ นายเอกไม่คิดเลยว่าความเป็นจริงงานจะหายากแบบนี้ นายเอกเลยใช้ชีวิตเหมือนเตะฝุ่นและนอนรองาน นายเอกมีงานอดิเรกอย่างหนึ่งคือชอบอ่านหนังสือ นายเอกมักชอบอ่านหนังสือหลายเล่มหลายรูปแบบ วันหนึ่งนายเอกพักสมองอ่านหนังสือนิยายเล่มหนึ่ง นิยายเล่มนั้นมีชื่อเรื่องว่าลิขิตรักหนุ่มแบดบอยตัวร้าย นายเอกเกลียดพระเอกเรื่องนี้มากเพราะนิสัยไม่ดีปากร้าย นายเอกสงสัยว่าใครหยิบฉลากให้คุณเขาเป็นพระเอก จนนายเอกรู้สึกง่วงและพลอยหลับไปสู่ห้วงนิทรานายเอกรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินท่ามกลางความมืด นายเอกได้เห็นประตูและประตูก็เปิดออก มีแสงลอดออกมา นายเอกได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนเฝ้าหน้าประตู นายเอกได้ถามผู้ชายคนนั้นว่าที่นี่ที่ไหนหรือครับ ผู้ชายคนนั้นได้พูดว่าที่นี่คือโลกของนิยายที่เจ้าเคยอ่าน ผู้ชายคนนั้นได้พูดอีกว่าจงทำภารกิจให้สำเร็จ ข้าสัญญาหากเจ้าทำภารกิจสำเร็จข้าจะให้พรเจ้า และร่างของนายเอกก็รู้สึกตัวบนเตียงในห้องนอน มีคนมากมายเข้ามาแต่งตัวแต่งหน้าให้กับนายเอก นายเอกได้ตกใจมึนงงถามว่าวันนี้วันอะไรหรือครับ วันนี้เป็นวันงานแต่งงานของคุณเดย์กับคุณบอยครับ นายเอกกล่าวว่าฮะวันนี้เป็นวันแต่งงานของเรา อยู่ๆก็มีข้อความประโยคนึงลอยเข้ามาตรงหน้าของนายเอก ภารกิจที่หนึ่งแต่งงานกับพระเอกของเรื่องนี้ นายเอกได้แต่งงานกับพระเอกภารกิจแรกสำเร็จ ภารกิจที่สองเปลี่ยนผู้ชายแบดให้เป็นคนรักเดียว ภารกิจที่สองไม่สำเร็จเพราะพระเอกยังไม่รักนายเอก ภารกิจที่สามพัฒนาความสัมพันธ์ทำให้ผูกพันและแน่นแฟ้น ภารกิจที่สามเดย์เริ่มวางแผนแรกคือการเป็นแม่ศรีเรือนนายเอกได้ทำอาหารหุงหากับข้าวดูแลปฏิบัติพัดวี บอยรู้สึกสงสัยว่าภรรยาของเขาเป็นอะไรถึงได้เข้าครัว พระเอกปากแก้วได้พูดว่าวันนี้กินอะไรผิดหรือเปล่าถึงได้เข้าครัว เดย์ตอบพระเอกว่าผมแค่ต้องการผูกไมตรีกับคุณ พระเอกปากแจ๋วได้พูดว่าไม่ได้ใส่ยาพิษไปใช่ไหม นายเอกได้ตอบพระเอกว่าไม่ได้ใส่ยาพิษครับ นานวันพระเอกเริ่มใจอ่อนกับความใส่ใจของนายเอก ส่วนเดย์เริ่มเห็นความดีและความหล่อของพระเอก ทั้งสองเริ่มเปิดใจทำให้เกิดความสัมพันธ์ยามค่ำคืนอันลึกซึ้ง ภารกิจที่สามนายเอกได้ทำภารกิจสำเร็จ ท่านที่เฝ้าประตูมาหานายเอกและกล่าวว่า เจ้าได้ทำภารกิจสำเร็จแล้ว เจ้าอยากขออะไรจากข้านายเอกได้บอกว่าผมอยากขอให้ตัวเองได้กลับโลกของผม แล้วขอให้ผมได้เจอกับคุณบอยในโลกของผม ท่านที่เฝ้าประตูได้กล่าวว่าขอให้ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริง และทุกอย่างก็หมุนวนกลับไปจุดเริ่มต้นที่ผมอยู่ในห้องนอน ผมได้กลับไปสมัครงานและบริษัทก็ได้รับผมเข้าทำงาน และผมก็ได้เจอเขาอีกครั้งคนที่หน้าตาเหมือนบอย เขาเป็น CEO ของบริษัทที่รับผมเข้าทำงาน ผมเข้าลิฟต์พร้อมกับเขาและคิดในใจว่าเขาหน้าตาเหมือนกันจริงๆ เมื่อผมได้ออกจากลิฟต์เขาก็ออกจากลิฟต์ตามมาด้วยและเขาก็ได้พูดว่า ไม่เจอกันนานสบายดีนะจำกันไม่ได้แล้วหรอ ผมยืนยิ้มให้เขาและวิ่งเข้าไปกอดเขา จากนี้และตลอดไปเราจะอยู่ด้วยกันและไม่แยกจากกันอีก สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบายทุกคน